สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมมาที่ภูกระดึงนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าอุทยานนะครับ เดี๋ยวเราซื้อเสบียงกันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารกันช่วงบริเวณนี้ก่อนที่จะเข้าอุทยานนะครับ ครับเมื่อถึงจุดนี้แล้วนะครับ นี่คือด่านเก็บค่าบริการนะครับ เราลงรถแล้วครับแล้วก็ชำระเงินครับ ตรงนี้เป็น อัตราค่าบริการนะครับผมตรงนี้ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ที่ทำการนะครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวเรา เตรียมของนะครับ เพื่อจะเดินขึ้นยอดดอยนะครับ จุดนี้นะครับเป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อด้านในก่อนนะครับ ครับและสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ ให้มาติดต่อด้านนี้ก่อนนะครับ เป็นด้านเป็นติดต่อสอบถามนะครับ เราจะเสียเหมือนค่าประกันนะครับ คนละ10 บาทนะครับ ด้านนี้นะครับ พอเรา เสีย ค่าประกันแล้วนะครับ ท่านใดที่เอาเต็นท์มาครับ เอาเต็นท์มานะครับ ให้มาติดต่อตรงนี้ครับ พื้นที่ลานกางเต็นท์นะครับชำระพื้นที่ลานกางเต็นท์คนละ30นะครับ แต่ถ้าท่านใดจะมา เช่าเต็นท์นะครับ ติดต่อช่อง3และสำหรับ
ประสงค์ลักษณะพกพาเข้ามาใช้ในอุทยานแห่งชาติ
ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อลูกหาบก่อนนะครับ
และห้ามก่อกองไฟในเขตอุทยาน
ครับและสำหรับด้านหลังของผมนะครับ เป็นอาคารหมายเลข4นะครับ เพื่อที่จะติดต่อนะครับ ลูกหาบนะครับผม จุดนี้คือจุดอะไรครับพี่
ซื้อแท็กติดสัมภาระเพื่อป้องกันสูญหายนะคะ คือว่าของเราจะจ้างหาบสัมภาระอย่างนั้น เราจะจ้าง หาบกี่ใบ แล้วก็นับจำกระเป๋าจำนวนใบ แล้วก็มาซื้อแท็กจำนวนแผ่นนะคะเพื่อป้องกันสูญหายค่ะ
ครับ เท่าไหร่ครับพี่
แผ่นละ5 บาทนะคะต่อกระเป๋า 1ชิ้นนะคะ
โอเคครับ ครับผม
ส่วนกิโลกรัมละ30 บาทให้ไปจ่ายกับลูกหาบบนเขานะคะ เมื่อได้รับสัมภาระของท่านแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ เป็นแท็กที่สำหรับไว้ติดกระเป๋านะครับผม แผ่นนี้คือแผ่นละ5 บาทนะครับ เพื่อที่ป้องกันกระเป๋าสูญหายนะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังโหลดของนะครับ ให้ลูกหาบนะครับผม กิโลกรัมละ30 บาทเท่านั้นนะครับ
หนาวเพิ่งถอดไป
ทางขึ้นเขาครับ
Walk Alone ตะกี้
ลุยกันเลย พร้อมลุยแล้วครับ 9 กิโลเมตร ก่อนผ่านด่านนะครับต้องแสดงบัตร ก่อนนะครับ กำลังเริ่มแล้วนะครับ 9 กิโลข้างหน้านะครับ จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวรู้ครับ เนินแรกก็ <laughs> ชันแล้วอ่ะ เนินแรกก็ชันแล้วอ่ะ ไปครับ สิ่งนี้ที่เราต้องการ ครับตอนนี้นะครับเราเดินมาได้ ตั้ง1 กิโลเศษแล้วนะครับ
กี่นาที
นะ
กี่นาที
ใช้เวลาไป น่าจะ45 นาทีครับสำหรับ1 กิโล วันนี้คนค่อนข้างเยอะครับ เป็นวันเสาร์ หนทางข้างหน้าอีก8 กิโลเมตรครับ ตรงนี้ครับจุดแรกนะครับซัมแฮก น่าจะประมาณ1 กิโลครับจุดนี้ เดี๋ยว ด้านหลังผมนะครับเป็นร้านค้านะครับเดี๋ยวเราไปชิมแตงโมหวานๆของซัมแฮก
4 โลกว่า
โมเตงค่ะโมเตง
ขายของเก่งนะเนี่ย แตงโมครับซัมแฮก
จ้า
จัดก่อนหนึ่งดอก
อย่าว่าถามกันนะอย่าถามว่ากินได้นะ
ทานอะไรคะ
จุดชมวิวครับด้านนี้เป็นซัมแฮกครับ มีวิวสวยๆให้ชม ระหว่างพักเหนื่อยครับ นี่นะครับซัมแฮกนะครับ ก็จะมีจุดร้านค้าบริการนะครับมีอาหารเครื่องดื่มแล้วครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้าหมวก ยากันทากปูนกันทาก ซอฟเฟล ครับ ซื้อได้ตรงจุดนี้เลยนะครับ
มาดูก่อนจ้าเชิญจ้า
หลังจากซัมแฮกขึ้นมานะครับ เส้นทางเดินชิวนะครับ แต่ชิวไม่นาน ครับผมจุดนี้นะครับซัมกอซางนะครับจุดนี้เป็นจุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับ มีร้านค้าร้านอาหารเครื่องดื่มขายนะครับ ด้านหลังของผมนะฮะ ซัมกอซางครับผม ครับซัมกอซางนะครับ พักเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ครับผม จุดนี้ครับจุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับ ซัมกกว่าครับผม เช่นเคยครับด้านบน ร้านค้าร้านอาหารนะครับ เอาเรื่อง ครับตอนนี้อีกหนึ่งจุดพักนะครับ ซัมกกโดนนะครับ เช่นเคยครับ ร้านค้าร้านอาหาร จุดนี้ครับ วิวครับด้านหลังผมนะครับ
ทางชันกี่โล เอาขึ้นแล้วก็ลง
ครับตอนนี้ครับเราใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ ข้างบนบันไดชันๆอีกหน่อยครับ
ลงตัวเปล่าครับ
แป๊บหนึ่ง เราถึงที่นี่แล้วนะครับหลังแปนะครับ อยู่กับป้ายครั้งหนึ่งเราคือผู้พิชิตภูกระดึงนะครับ เดี๋ยวต้องเดินทางลาดต่อนะครับ ไปลานกลางเต็นท์ ครับด้านหลังของผมนะครับเป็นเส้นทางลาบแล้วนะครับ เราสบายแล้วครับ แต่ยังเหลืออีก3 โลเศษๆนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับ เส้นทางนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับไฟไหม้ ที่เกิดจากไฟป่าลอกที่แล้วนะครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับลานกลางเต็นท์ของเรานะครับที่บนยอดภูกระดึงนะครับตรงนี้เป็นจุด เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ครับจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เช่าเต็นท์เช่าเครื่องนอนนะครับสามารถติดต่อได้ที่จุดนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราถึงลานกางเต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาลานกางเต็นท์เหมาะๆนะครับสำหรับพวกเราแล้วครับผม มาเลยครับ10 โลนะครับ แบกขึ้นมาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับถึงลานกางเต็นท์แล้วครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ เวลาที่เราใช้ไปนะครับ5 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ระยะเดิน 11 กิโลนะครับ ที่จับมานะครับผม เนี่ยครับ 11 กิโลครับ 5 ชั่วโมงครึ่ง น้ำแรงเลยครับ ห้องอาบน้ำนะครับผม น้ำแรงนะฮะ ชื่นใจเลย ครับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ผาหมากดูกนะครับ ไปเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปอีกประมาณ2 กิโลครับ2 กิโลหน่อยๆ ครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ผาหมากดูกนะครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ เดี๋ยว บรรยากาศรอบๆครับ สำหรับผาหมากดูกนะครับ ที่นี่นะครับเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ นักท่องเที่ยวนิยมมานะครับผม ครับและตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวครับจับจองพื้นที่กันแล้วนะครับเพื่อจะชมพระอาทิตย์ตกในวันนี้นะครับที่ผาหมากดูกนะครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับผม ครับผมตอนนี้เจ้าถิ่น มา รอกินหมูกระทะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราเดินขึ้น ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่ผานกแอ่นนะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้บรรยากาศจะเป็นไงเราจะไปเจอหมอกกันไหมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ครับแล้วเดี๋ยวผมพาไป
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ผานกแอ่นนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังรอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ครับผมเช้านี้นะครับที่ผานกแอ่นนะครับ เช้านี้ไม่มีหมอกนะครับแต่ว่าวิว ของผานกแอ่นตรงนี้ครับ สวยมากๆเลยครับ จุดที่เราอยู่นี้นะครับคือผานกแอ่นนะครับ เราสามารถมองจากจุดชมวิวนะครับเห็นผานกเขาแล้วก็อุทยานแห่งชาติภูผาม่านเลยครับ วิวด้านหน้าของผมนะครับริมหน้าผานกแอ่นนะฮะ สามารถมองเห็นผานกเขาแล้วก็อุทยานแห่งชาติภูผาม่านเลยครับผม ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับ ทานข้าวกันนะครับ สำหรับร้านค้าที่ภูกระดึงนะครับมีหลายร้านนะครับ หลายโซนนะครับผม เราสามารถเลือกซื้อเลือกกินอะไรก็ได้เลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังเดินลงจากยอดภูกระดึงนะครับ เดี๋ยวเราใช้เวลากี่นาทีนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ ใช้เวลาไป 3 ชั่วโมง 9 นาทีนะครับผม 9 กิโล ถึงแล้วนะครับด้านล่าง เดี๋ยวเรา อาบน้ำนะครับชำระร่างกายแล้วก็ เดินทางต่อครับ กลับ กรุงเทพ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปภูกระดึงนะครับทริปนี้2 วัน 1 คืนนะครับ เรา พลาดครับเสียดายครับที่เราไม่ได้ไปที่ผาหล่มสักนะครับเพราะว่าเวลาเราไม่พอครับ มีโอกาสมาแก้มือใหม่แน่นอนครับสำหรับที่ภูกระดึงนะครับผมมาแน่นอนมาต้องมาแก้แน่นอนครับ สำหรับทริปนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับทริปหน้าเราไปไหนกัน กดติดตามไว้นะครับ วันนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ